กู smoke ทำทางละกู
โอ้มันชิดเนินล่าง
smoke ทำทางละ ถ้าจะวิ่งก็วิ่ง กูไปละ กูไปแล้วหนึ่ง กูไปแล้วหนึ่ง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย เล่นให้
กูไปแล้วหนึ่งกูไปแล้วหนึ่ง กูรอดละกูรอดละ
โอ้โห
เฮ้ยลุงเอาหน่อย
กลางถนนเลยพี่กลางถนนกลางถนน
โลจัดเลย
เหี้ยโดนหลังยิง แต่แม่งเจ็บจัดอะ
น็อกน็อกน็อกหลังกันถนนน็อก
สวยพี่สวยสวย
ไอ้เหี้ยสไนเนี่ยกวนส้นตีน
เอารถไปได้นะพี่รถเราใช้ได้อยู่นะ
เออ
ไปรถไปรถไอ้เวอร์
รถผมอยู่ตรง smoke อ่ะเนี่ยไปได้ไปได้รถไม่มันไม่ยิงยางมันโง่จัด
เดี๋ยวเอาสโมกก่อน
ผมยิง
ไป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 
สวยพี่สวยเลย
ไม่มี first aid นะ มีแบ่งปะ
มีสาม
หมดทุกอย่างแล้วกูอะ เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม
save รถหน่อยพี่จะได้เก็บไปใช้
จอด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 เอาหน้าชนไว้เผื่อมันมีตัวฉีกซ้ายมา